พี่ว่ามันยังลดได้อีก
ลดอีกไม่ได้แล้วค่ะ
ได้ เหนือลดยัง
เดี๋ยว ขอต่อก่อน
โอ้เจ๊
สกินแคร์ชิ้นที่2ลดได้อีกปะ
นี่ก็ลดแล้วนะพี่
เพียงคุณลดใน1 นาทีเราซื้อทันที
ต่อให้พี่ซื้อใน1 นาทีนี้หนูก็ไม่ลด
ลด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 
ไม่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 
พี่ว่าลดได้อีก
นี่มันในห้างนะพี่ใครเขาจะลดกัน
ลดเถอะลูกพี่ต้องการแคลเซียม
อยากโตอยากโตอยากโต
พี่ว่ามันยังลดได้อีก
ลดอีกไม่ได้แล้วค่ะ
ลดไม่ได้แล้วค่ะพี่
จ่ายอะพี่ลดไม่ได้แล้ว
ถ้าน้องไม่ลด กลับบ้าน
ใช่ พอช้อปที่บ้านถูกกว่าถูกกว่าเหนือลดยังมีลด เหนือลดยังมีลด ห้างลดให้แล้ว GrabMart ยังลดให้อีกส่งฟรีด้วย สั่งของกินของใช้ผ่าน GrabMart ก็คุ้มสุด
เอ้ามาลดเหนือลดเหมือนฟู้ดเลย